สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพ ผมชื่อปอลอารมณ์พูลโภคผล ผมเป็นสมาชิกคณะคู่สมรสเพื่อพระคริสต์ Couples for Christ CFC ผมจะมานำเสนอธารน้ำแห่งชีวิตเรื่องที่ 25 อยู่ในมือเรา เชิญฟังพระวาจาของพระเจ้าจากพระวรสารของนักบุญมาระโก ขณะที่ทุกคนกำลังกินอาหารอยู่นั้น พระองค์ทรงหยิบขนมพระเยซูเจ้าทรงหยิบขนมปัง ตรัสถวายพระพร ทรงบิขนมปังประทานให้เขาเหล่านั้นตรัสว่า จงรับเถิดนี่เป็นกายของเรา แล้วพระองค์ทรงหยิบถ้วย ตรัสขอบพระคุณ ประทานให้เขาและทุกคนดื่มจากถ้วยนั้น พระองค์ตรัสกับเขาว่านี่เป็นโลหิตของเรา โลหิตแห่งพันธสัญญาที่หลั่งออกเพื่อคนจำนวนมาก พี่น้องที่เคารพ จากพระวรสารที่เราได้ฟังนี้ เราพบว่า ก่อนจะกล่าวถึงเรื่องการตั้งศีลมหาสนิท พระวรสารพูดถึงการทรยศของยูดาส แล้วนำเสนอเรื่องการตั้งศีลมหาสนิท หลังจากนั้น พระวรสารก็พูดถึงการปฏิเสธของเปโตร และการที่ศิษย์ทุกคนละทิ้งพระองค์ไป การตั้งศีลมหาสนิทของพระเยซูเจ้า อยู่ตรงกลางการทรยศ การปฏิเสธ การละทิ้ง และความอ่อนแอของศิษย์ พระวรสารนำเสนอเช่นนี้ ทำให้เราเข้าใจถึงความรักอย่างไม่มีเงื่อนไขของพระเยซูเจ้า ไม่ว่าศิษย์จะเป็นอย่างไร พระองค์ยืนยันความสนิทสัมพันธ์ที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงของพระองค์ พระองค์ทรงผูกพันอย่างแนบแน่นอยู่กับศิษย์ พี่น้องครับ ทั้งขนมปังที่บิ และเหล้าองุ่นที่ดื่มจากถ้วยเดียวกันในค่ำวันพฤหัสศักดิ์สิทธิ์ ได้ถวายเป็นบูชาสำเร็จสมบูรณ์ในวันรุ่งขึ้นนั้น บ่งบอกถึงความสนิทที่ล้ำลึกที่สุด เป็นความมหาสนิท ที่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ความมหาสนิทนี้จะยังคงอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าศิษย์จะทรยศหรือขายพระองค์ ไม่ว่าศิษย์จะปฏิเสธหรือละทิ้งพระองค์ไป ไม่ว่าศิษย์จะอ่อนแอหรือหลับไหล พระองค์ยังคงรักศิษย์ทุกคนจนถึงที่สุด พี่น้อง ความรักเดียวกันนี้แหละ ที่พระเยซูเจ้าทรงรักเราทุกคนในวันนี้เวลานี้ เราอาจอ่อนแอตกในบาป อาจลืมพระองค์หรือปฏิเสธพระองค์ ไม่ยอมฟังคำพูดที่ออกมาจากดวงใจรักของพระองค์ อาจเหินห่างจากพระองค์ไปบ้าง หรืออาจเหินห่างจากพระองค์ไปเป็นเวลาหลายปี เราก็มั่นใจได้เลยว่า พระองค์ ยังคงซื่อสัตย์ในความรักที่มีต่อเรา เสมอต้นเสมอปลาย และทรงอยู่เคียงข้างเรา อยู่กับเรา หนุนนำกำลังให้เราช่วยเรา และชูเราขึ้นด้วยมือขวาแห่งชัยชนะของพระองค์ เราบางคน อาจมีข้อจำกัดบางประการ ทำให้ยังไม่สามารถรับศีลมหาสนิทได้ พี่น้องครับ ก็ขอเราอย่าท้อแท้หมดกำลังใจนะครับ แต่จงซื่อสัตย์ เข้าร่วมในพิธีบูชาขอบพระคุณอย่างสม่ำเสมอ และเปิดใจรับพระวาจาของพระเจ้าเข้ามาเป็นชีวิต พระเยซูเจ้าทราบถึงความอ่อนแอ และข้อจำกัดของเราแต่ละคนดี พระองค์ไม่มีวันทอดทิ้งผู้ที่ภาคเพียรมาหาพระองค์ด้วยความสุภาพถ่อมตน ความรัก ที่พระองค์พร้อมมอบให้ทุกคนนั้นเข้มข้นตลอดเวลา พระองค์ทรงพิสูจน์ความรักเข้มข้นนี้ ด้วยการสิ้นพระชนเพื่อเรา เมื่อขณะที่เรายังเป็นคนบาป เพราะพระองค์เป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดี ทรงเที่ยวหาแกะที่หาย นำแกะที่หลงทางไปกลับมา พันผ้าให้แกะตัวที่กระดูกหัก เสริมพลังให้แกะที่อ่อนเพลียหมดเรี่ยวหมดแรง พี่น้อง เมื่อเราเห็นความรักอย่างไม่มีเงื่อนไขของพระเยซูเจ้าเช่นนี้แล้ว เราเกิดสำนึกอย่างใดบ้าง กับการรับศีลมหาสนิทของเรา ในการรับศีลมหาสนิท เป็นพระเยซูเจ้าเอง ที่ทรงเสด็จเข้ามาในดวงใจของเรา พระองค์ทรงทำให้เราเข้าไปอยู่ในพระองค์ โดยทางพระองค์เราจึงเข้าไปอยู่ในห้วงของความรักของพระตรีเอกภาพ พระเยซูเจ้าในศีลมหาสนิท ทรงโปรดปรานเรามาก เราจึงต้องยิ่งใส่ใจมากเป็นพิเศษ เมื่อเรายื่นมือออกรับศีลมหาสนิทจากพระสงฆ์ เราปฏิบัติตนเช่นไร กับพระกายของพระเยซูเจ้า เมื่อเรารับศีลมหาสนิท พระสงฆ์บอกเราเป็นรายบุคคลว่า พระกายพระคริสต์เจ้า เราตอบรับว่าอาเมนและแบมือรับพระเยซูคริสต์เจ้าไว้ในมือของเรา เราคิดอย่างไรกันบ้าง เราคิดอย่างไรกันบ้าง พระเจ้าผู้ทรงสร้างทุกสิ่ง เป็นเจ้าของทุกสิ่ง เป็นเจ้าชีวิตของเราและของทุกคน ถึงกับลดองค์ลงมาอยู่ในมือน้อยๆของเรา เราคิดอย่างไรกันบ้าง ทุกบูชาขอบพระคุณ พระเจ้ายอมมาอยู่ในมือของมนุษย์ นี่ไม่ใช่สุดยอดของความรักดอกหรือ ความรักของพระเจ้า ผู้ทรงมอบทุกสิ่งให้มนุษย์ เป็นความรักที่เป็นจริงตลอดเวลา เป็นความรักที่ผลิตผลสำหรับชีวิตเราอย่างจริงจังแน่นอนทันที แต่เรา ซึ่งรับพระเจ้าไว้ในมือ กับมีหัวใจที่เย็นชา ล่องลอยไปผูกพันอยู่กับวัตถุ สิ่งสร้าง และความฟุ้งเฟ้อต่างๆนานา หัวใจที่ไม่รับรู้ ไม่สัมผัสความรักของพระเจ้า ความรักที่พระองค์มอบให้ กลับถูกห่อเก็บ ถูกมองข้ามถูกละเลยถูกลืม เช่นนี้ พระองค์จะต้องเจ็บปวดหัวใจเพียงใด นี่ไม่ใช่การทรยศ การปฏิเสธ การละทิ้งพระองค์หรือ เราหยาบคายและก้าวร้าวมากจริงๆที่รับพระองค์ไว้ในมือโดยไม่นมัสการพระองค์ ไม่ใส่ใจพระองค์เป็นพิเศษ ไม่แสดงความเชื่ออย่างสุดซึ้งในพระองค์ ไม่อยู่กับพระองค์ ไม่บอกรักพระองค์ เราช่างอกตัญญูมากจริงๆที่ไม่สำนึกในความรักอันหาขอบเขตมิได้ของพระองค์ ที่ทรงมอบตัวพระองค์เองลงมาอยู่ในมือของเรา เพื่อเป็นอาหารทรงชีวิตของเรา พระองค์ปรารถนาให้หัวใจของพระองค์กับหัวใจของเรา เป็นหนึ่งเดียวกันแบบใจต่อใจ แต่หัวใจของเรากลับเมินเฉย ปล่อยให้หัวใจของพระองค์มาอยู่อย่างเคอะเคอะเขินเขิน หลายครั้ง ที่พระองค์ต้องคอยเก้อด้วยซ้ำ กี่ครั้งแล้ว ที่เราไปรับศีลมหาสนิทอย่างไม่ใส่ใจกับพระเยซูเจ้า ไม่เปิดบ้านเชิญพระองค์เข้า ไม่มอบโต๊ะอาหารต้อนรับพระองค์ เรามีสำนึกหรือไม่ว่า ความรักจนถึงที่สุดของพระองค์ ทำให้พระองค์อ่อนโยนที่สุด ใจดีที่สุด และอดทนที่สุด พระองค์มอบพระองค์เองให้อยู่ในมือของเราอย่างผู้ไม่สามารถปกป้องตัวพระองค์เองได้เลยไม่ว่าเราจะทำอะไร เมื่อพระองค์ถึงกับมอบตัวพระองค์ให้เราขนาดนี้แล้ว เรายังจะรับพระองค์ในศีลมหาสนิทอย่างเย็นชาอยู่ได้หรือ เรากล้าต้อนรับผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้บังคับบัญชาหัวหน้าหรือเจ้านายของเราแบบไม่สนใจใยดีหรือ เรากล้ามองข้ามหัวพวกเขาหรือ เราคงไม่ทำเป็นแน่ เพราะเรารู้ว่าอะไรจะเกิดตามมา หรืออย่างน้อย เราก็คงต้อนรับอย่างดีเพื่อมารยาททางสังคมหรือเพื่อรักษาหน้าตา แต่เรากลับต้อนรับองค์พระผู้เป็นเจ้า เจ้าชีวิตสูงสุดหนึ่งเดียวของเราอย่างชาชินโดยไม่ตะขิดตะขวงใจเลย นักบุญฟรังซิสแห่งอัสซิซีสอนว่า ทุกวัน พระเยซูเจ้าทรงถ่อมพระองค์มาอยู่ในมือของเรา เหมือนที่พระองค์ได้ทรงถ่อมองค์จากสวรรค์มาอยู่ในครรภ์ของพระนางพรหมจารีมารี เราจึงต้องทำเหมือนพระนาง คือต้องน้อมรับการเสด็จมาของพระองค์ด้วยดวงใจที่สุภาพ อ่อนน้อมสำนึกในความเปล่าของเรา และตั้งจิตจดจ่ออยู่กับพระองค์ ท่านนักบุญกล่าวต่ออีกว่าเป็นการถูกต้องแล้ว ที่เราเทิดเกียรติพระนางพรหมจารีมารี เพราะพระนางมอบครรภ์ของพระนางอย่างสุภาพ ให้เป็นที่กำเนิดของพระเยซูเจ้า นักบุญยอห์นบัพติสตา ถึงกับชะงักมือ เมื่อพระเยซูเจ้าเสด็จลงมาในแม่น้ำจอร์แดนต่อหน้าท่านเพื่อรับพิธีล้าง ท่านถึงกับชะงักมือเลย เมื่อเรานึกถึงผู้ไปแสวงบุญ ตามสักการะสถานต่างๆยิ่งทำให้เราตระหนักมากยิ่งขึ้น กับการรับพระเยซูเจ้าในศีลมหาสนิทของเรา เราสังเกตเห็นผู้แสวงบุญ ยื่นมือไปสัมผัสโลงแก้ว ซึ่งบรรจุร่างไม่เน่าเปื่อยของนักบุญบางองค์ หรือแผ่นหินซึ่งเชื่อว่าเป็นที่วางพระศพของพระเยซูเจ้าเพียงช่วงเวลาสั้นๆก่อนที่พระองค์จะกลับคืนพระชนมชีพ หรือพระธาตุไม้กางเขน พระรูปต่างๆในสถานที่ที่เกิดอัศจรรย์หรือที่มีการประจักษ์ ทุกคนต่างสัมผัสด้วยความเชื่อ ด้วยความเคารพ อย่างใจจดใจจ่อสำรวม ถ้าเราให้ความเคารพอย่างลึกซึ้ง กับสิ่งของต่างๆได้ถึงเพียงนี้ เรายิ่งต้องแสดงความเคารพอย่างลึกซึ้งจนหมดหัวใจเราเพียงใด เมื่อเราเข้ามารับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าไว้ในมือของเรา ปากของเรา หัวใจของเรา ครับพี่น้อง ผมรู้สึกว่าตัวผมนี่ อักตัญญูจริงๆทั้งก้าวร้าว ดื้อด้าน มืดบอดเหลือเกิน ที่หลายครั้งหลายครา ที่ผม รับพระเยซูเจ้าโดยไม่สำนึกรู้ถึงการประทับอยู่อย่างแท้จริงของพระองค์ ผมขายพระเยซูเจ้า เพื่อแลกกับความคิดฟุ้งซ่านเล็กๆน้อยๆ ที่ไม่มีราคาค่างวดเลย ผมจึงจำพระองค์ไม่ได้ และไม่ได้ร่วมในความปิติยินดีที่บรรดาชาวสวรรค์เตรียมพร้อมที่จะเฉลิมฉลองร่วมกับผมเวลาที่ผมรับศีลมหาสนิท พี่น้องครับ ในศีลมหาสนิท พระเยซูเจ้าซึ่งประทับ มาประทับในเรา พระองค์จะกระทำกิจกรรมต่างๆเอง และเมื่อพระองค์เป็นผู้กระทำการ ก็ไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้ ความต้องการทั้งหมดของเรา ไม่ว่าจะใหญ่ยากลำบากเพียงใด หรือเล็กน้อยจนดูเหมือนไร้สาระ เหมือนเด็กเล่นขายของ พระเยซูเจ้าก็ไม่เคยมองข้ามหรือลืมเลย พระองค์จะประทานสิ่งที่ดีที่สุดให้เราอย่างแน่นอน ถ้าพระมหากษัตริย์ ทรงพระเมตตาอย่างที่สุด ถึงกับโปรดเกล้าให้พระราชโอรสของพระองค์เสด็จมาพบกับคนยากจนคนหนึ่งที่กระท่อมโกโลโกโสของเขาได้ เราคิดหรือว่าพระองค์จะปฏิเสธสิ่งของซึ่งจะทำให้กระท่อมโกโลโกโสนั้นเป็นบ้านที่น่าอยู่อาศัยหรือ พี่น้องครับ ขอชาวเราฟังพระวาจาจากดวงใจรักของพระเยซูเจ้า ด้วยหัวใจรักของเราเถิด เมื่อพระองค์ทรงตรัสกับเราว่า จงรับเถิด นี่เป็นกายของเราอาเมนขอบคุณครับ